สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาแกงเห็ดปวกกันนะครับ เห็ดปวก ซื้อมาจากตลาดประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ก็จะแกงได้ ถ้วยเล็กถ้วยหนึ่งพอดีอิ่มครับ เห็ดปวกนี่มันจะมีความพิเศษในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะ มีพริกแล้วก็ใบแมงลักนะครับ ภาษาอีสานก็คือผักอีตู่นะครับ เรามาแกงกันเลยครับ เรามาแกงเห็ดปวกกันครับ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ เห็ดปวก เวลาแกงเห็ดปวกไม่ต้องใส่น้ำเยอะ เพราะว่ามันสุกแล้วเห็ดก็จะคายน้ำออกมาเองครับ เราเติมน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปครับ นิดหน่อย เกลือแล้วก็เติมชูรสลงไปอีกครับ นิดนึง หลังจากนั้นก็น้ำปลาร้าครับ เพิ่มความกลมกล่อมครับ โอเคครับ เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้นะครับ แกงเห็ดปวกของเราก็เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เติมใบแมงลักลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เราไปชิมกันเลยครับ แกงเห็ดปวกแซ่บๆหอมๆของเราก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ก็ฝากกดติดตามช่องรักษ์ธาตุพนมให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มามากินน้ำกันครับ